กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม 2568 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้มวยชอบหลังชั่งพร้อมกับน้ำหนักที่มาแล้วก็เลทเปิดชี้ที่เด็ด ตามสไตล์ขวัญ ส.บุญตานะครับแบบที่ไม่มีใครเหมือน และไม่เหมือนใครมีแน่นอนครับผมเป็นเอกลักษณ์ของผม บุคลิกของผมมันเป็นสไตล์ของผมที่ชัดเจน ตรงประเด็นจริงใจแล้วก็เปิดเผยแน่นอนครับของมวยไทยเจ็ดสีนะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้วขวัญ ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณนะครับ @pak24 ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับต้องกราบขอบพระคุณครับท่าน หรือว่าท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ID ไลน์ KIGK9955 ย้ำ KIGK9955 ทักทายมาได้นะครับประเภทค้นหาเจอแล้วเข้ากลุ่มเลยมันไม่ใช่ของผมนะครับแบบนั้นอย่าไปหลงเชื่อนะครับค้นหาเจอ ต้องทักทายมาพูดคุยกันก่อนผมถึงจะเชิญขั้นเข้ากลุ่มนะครับนั่นถึงจะเป็นของขวัญ ส.บุญตา ภาคสดๆจากขอบเวทีทุกช่องเสาร์อาทิตย์ยกเว้นช่อง8วันอาทิตย์วิถีไทยช่อง8ไม่ภาคนะครับ แต่อย่าตกใจครับผมพิมพ์ราคาบรรยากาศจังแนบกินกล่อมช่อง8หาเงินง่ายที่สุด ฟาดมันก่อนเลยมีทุนมาช่อง7แน่นอนครับ ท้าให้พิสูจน์กันเลยชัดเจนครับผมมันตรงประเด็นอยู่แล้วนะครับ คำว่าภาคสดจากเวทีเราไม่ได้ไปแอบภาคที่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครเข้ามาทั้งนั้นชัดเจนครับ ฟังง่ายราคาไหลลื่นดีครับนะ ไม่มัวไปร้องเล่นร้องลองให้ท่านเสีย feel เสียอารมณ์แน่นอน ประเภท ชัดเจนนะครับ ไม่มาอวยตัวเองอวยพรรคพวกตัวเองนะส่วนลายพิมพ์นี้จังแนบกรุณาไปดูครับลายพิมพ์200เท่านั้น ขาใหญ่ตัวเงินบรรยากาศ ตามทีมนี้นะอย่าสวนชุดนี้นะชุดนั้นเขาเล่นไม่หยุดนะ เวทีนี้ของชุดนี้นะชุดนี้เวทีนี้ไม่เท่าไหร่นะ เข้าตอนนี้นะแต่งตัวตอนนี้นะ สายนั้นสายนี้ถ้าชอบลายพิมพ์แบบนี้มาอ่านกลุ่มพิมพ์ผมคนฟังหู VIP ยังอ่านกลุ่มพิมพ์ผมเลยครับชัดเจนครับก็เพราะว่าเขาอยากได้บรรยากาศที่จัดจ้านชัดเจน แล้วก็จังหวะเข้ามวยจังหวะแต่งตัวที่ชัดเจนมาอยู่กลุ่มพิมพ์ผมครับเพราะว่ากลุ่มพิมพ์นี้มัน ออกจากมันสมองผมจังหวะเข้าจังหวะออกจังหวะขาใหญ่ต่างๆนานา ชัดเจนอยู่แล้วครับนะ ช่อง8ที่กินก่อนกินก่อนทุกกรณีมีทุนก่อนแน่นอน มาพิสูจน์กันเลยครับนะ หากรักผม เมตตาผมศรัทธานักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตา ก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียง300กลุ่มลายพิมพ์200อันนี้จังแนบแน่นอน ไปกันครับนะ 7:10 น.นะครับเช้าวันอาทิตย์นี้เริ่มวิจารณ์ ต้องบอกว่าคันจะพูดไม่ได้มันก็อยู่ในวงการมวยไทยไก่ชนมันมีไก่ชนคู่กระแสเขาจะชนกันโหตอนนี้ล่าสุดเป็นตกเป็น70กว่าล้านบาทแล้วนะครับโอ้เยอะมาก ผมชอบ ทีมสอมีสุวรรณนะครับนะไก่คู่นั้นวันเสาร์หน้ามันจะตีกัน ผมชอบไก่ทรงนี้ครับตีหักตีชักตี มันต้องมีเกตอาฆาตพยาบาทแน่ไก่ทรงเนี้ยผมมองนะครับนะ แต่ว่าตัวนั้นก็เชิงดีหรอกเชิงเป็นเชิงทุบหลังทุบไหล่ตีซอก แต่ผมว่ามันจะแฉะก่อนเจ็บก่อนนะสิมันเจอลูกแม่นนะ ไก่ไม่ใช่คนนะครับ ทำได้มันทำน็อกได้มันน็อกนะไปสั่งมันไม่ได้นะครับนอกจากจะวางยายัดเข้าปากให้มันกินไป มันไม่มาดึงเหมือนนักมวยนะ คู่ที่หนึ่งครับ ไอ้ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงเกียรติเพชรแหละ127 ปอนด์จะพบกับ เลิฟอินภูทานรีสอร์ท เลทเปิดฉัตรชัยน้อยต่อ 5-3 ฉัตรชัยน้อยต่อ 5-3 7:10 น.เช้าวันอาทิตย์เริ่มวิจารณ์ เมื่อเช้าเนี่ยเขาก็เขียนมัน127ทั้งคู่แหละกระดานเขาอะ ตามเข้าไปแต่ความจริงเนี่ย ฟังครับ ไอ้ฉัตรชัยน้อยมา 127.2 ก่อนนิดๆหน่อยๆที่ได้ลด ส่วนไอ้เลิฟอินเนี่ย มา 126.8 ไอ้นี่มาขาดครับ ฉัตรชัยน้อยนี่ขวาครบเครื่องอาวุธเยอะกระดูกเมืองกรุงดีกว่าแน่ มันต่อยเมืองกรุงบ่อยกว่านานกว่าครับคุ้นชินที่นี่กว่ามวยผู้จัดครับ แต่ว่ามวยผู้จัดมันแปลกๆ2ไฟติดแล้วนะ2 สัปดาห์ ไล่มาจากไอ้ชาติพยัคฆ์ก็พอเข้าใจได้มันเพิ่งกลับมาจากวันส่วนไอ้พันศักดิ์ใช้ไม่ได้ วันนี้ไอ้ฉัตรชัยน้อย แล้วก็ไอ้เด่นพยัคฆ์แก้หน้าแก้ตาให้เขาหน่อยนะไอ้น้อง เนี่ยเบอร์หนึ่งอ่ะแบบมวยไทย5 ยกอ่ะ ของเกียรติเพชร พี่เดียป่าชุนน่ะ จะมาทำสงอกสงแงกให้เขาได้ยังไง กินเนื้อนมไข่อ่ะบ่ได้กินขวแมงกีซ้อนมานะ เนี่ย แต่ว่าคงเครงนิดนึงครับไอ้ฉัตรชัยน้อยเนี่ยหัวใจมั่นคงดีติดมันไม่ค่อยขยันไม่รู้เป็นไรมวยผู้จัดไม่ขยัน วันนี้ถ้ามันขยันนะครับผมมองว่าไอ้ฉัตรชัยน้อยดีกว่าชัดเจนชัดเจนเนี่ยวันนั้นก็วิจารณ์ไอ้พันศักดิ์ดีกว่าแบบนี้แหละแล้วเขามาแทนด้วยอ่ะ ตัวเองหมดแรงก่อนเขาว่ะเฮ้ยพ่อแมนแล้ว ต้องกู้หน้ากู้ตาให้ทีมเกียรติเพชรเขาหน่อยนะไอ้น้อง ไปดูไอ้เลิฟอินครับมวยซ้ายครับ กล้าแลกกล้าสวนแหละแต่ว่าป้องกันตัวไม่เป็นไอ้ตัวเนี้ย หายจากเมืองกรุงไปนานน่ะ หลุดหลวมนะครับไอ้ตัวนี้หลุดหลวมนะครับนะกลับมาแล้วแหละหนึ่งครั้งช่อง36วันนั้นก็น็อกคู่ชกตัวเองก็เกือบตายไปเหมือนกัน บรรยากาศก็ไหลเล่นมันก็มี ถ้าพูดภาษามวยก็บอกว่ามันกินไม่ค่อยดีอ่ะวันนั้นน่ะน็อกไอ้ขุนโด่งสอแสนรักใครก็น็อกมันได้หรอกไอ้ขุนโด่งนั่นน่ะ แต่ไอ้ขุนโด่งใส่นี่ก็วูบไปวาบมาเหมือนกันนะ เพราะว่าขุนโด่งไม่ใช่น้องไม่เก่งครับเก่งของในแบบฉบับของมันแต่ว่าธาตุมวยไอ้ขุนโด่งมันไม่ดีมันโดนไม่ได้ เดิมๆมันเนี่ยก็พร้อมน็อกพร้อมนอนเหมือนกันนะครับไอ้เลิฟอินเนี่ย น็อกได้นอนเป็นนะครับป้องกันตัวให้เป็นนะครับนะธาตุมวยนี่เป็นรองกันแหละวันนี้ แต่ว่ามีหมัดพร้อมสวนได้คู่นี้เนี่ยมีสิทธิ์อัดกันหมอบเอียงกระเทเล่หมอบขี่ซีหมอบขี่ตกหมอบ กระแต ใส่แผนนี่ติดมาด้วยครับนะสายต่ำนี่อัดทำงานเลยผมมองแบบนี้ ถ้ามีการน็อกกันเกิดขึ้นก็ต้องเป็นไอ้ฉัตรชัยน้อยน็อกไอ้เลิฟอินน่ะพูดให้ขาดขาดไปเลยสไตล์ผมอะถ้ามีการน็อกต้องเป็นไอ้ฉัตรชัยน้อยน็อกไอ้เลิฟอินคู่เนี้ย รูปร่างเนื้อตัวฉัตรชัยน้อยลอยกว่าเนื้อตัวก็ดีทั้งคู่โอ้ ว่าวคักปานนี่แข็งป๊อกไอ้ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงเลยครับแข็งป๊อกบักฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงกู้หน้ากู้ตาให้ทีมเกียรติเพชรเขาหน่อยพี่เดียป่าชุดหน่อย ดีกว่าวันนี้ดีกว่าดูซิมันจะต่อยไงดีกว่าครับ มีสิทธิ์กดเอียงกระเทเล่ก่อนได้เลย เล่นเลยนะครับราคาอะไรก็ใส่มันเลยนะขยันหน่อยต่อยมวยอ่ะ ไม่เห็นรถถังเหรอค่าตัว15 ล้านเขาขึ้นไปเขารีบน็อกเลยไม่ถึง2 นาทีอ่ะ ทำไมอ่ะ น็อกมันยกหนึ่งสัก10 ไฟไปวันลุมพินีอีกสัก10 ไฟดูบอสชาตรีเขาจะยิ้มแป้นให้ค่าตัวเป็นล้านไหม ไม่ใช่ขึ้นมาแล้วดีกว่าแล้วพันทำสักงอกสักแงก คนเขาจำนะ คู่ที่2ครับไอ้ฟ้ามงคลสอโชคมีชัย124 ปอนด์จะพบกับ ยอดมงคลปอเพชรไข่แก้ว POK PVC ก็ได้ตัวเนี้ย เลทเปิดฟ้ามงคล54ฟ้ามงคลต่อ54อยู่แดงนะไอ้ยอดมงคลมันน้ำเงิน ไอ้ฟ้ามงคลมันแดง เมื่อเช้าเนี่ย ไอ้ฟ้ามงคลมา 123.8 นะครับไอ้นี่มาขาดนิดหน่อยส่วนไอ้ยอดมงคลมาเกินปอนด์หนึ่งก็คือมา 125ไอ้ฟ้ามงคลมุมแดงมวยเข่าครับทรงแข็งแรง ปลายมั่นคงดุดันขยันดีครับแต่ว่าป้องกันตัวไม่เป็นโดนหนักๆมันวูบวาบโครงเครงหน่อย เข้ามวยจะหลุดหลวม ดีว่ามันต่อยประจำร่างกายมันดีกว่าระยะยาวเนี่ย อัดกันล่าสุดช่อง36นะครับต้นๆเกือบแย่เลยบักฟ้ามงคลเนี่ยโครงไปเครงมาครับ โดนก็มีแกว่งๆอยู่แต่ว่าด้วยสภาพร่างกายที่ดีกว่าต่อยประจำประจำกว่าปลายๆมันก็ ปั้มเอายุบไปเลยคู่ชก ไปดูไอ้ยอดมงคลปอเพชรเขแก้วครับครบเครื่องอาวุธเยอะ นอกในเป็นหมดเก่าเก่ากึกกระดูกนี่แข็งป๊อกเลย เรื่องกระดูกมวยนี่ดีกว่าเยอะแต่ว่าประเภทน็อกได้ นอนได้ สภาพร่างกายก็เป็นรองครับนะ เนี่ยก่อนจะหายไปเนี่ยก็แพ้น็อกติดๆแล้วก็กลับมานี่แหละที่อัดกันช่อง36ต้นๆนี่สู้ได้ดีนะครับนะ ได้เสียวเลยแหละแต่ว่ามันยุบไปเองท้ายๆวันนั้นน่ะ เพราะว่าหยุดไปนานคู่นี้เนี่ยรูปร่างเนื้อตัวปากหัวตัวเท่าครับส่วนไอ้ฟ้ามงคลเนื้อตัวดีมากไอ้ฟ้ามงคลนะส่วนบักยอดมงคลเนี่ยมันเป็นฟ้ากับยอดนะไม่สับสนหรอก มันดูอ้วนๆหน่อยอ่ะไอ้น้ำเงินน่ะ ไอ้ยอดมงคลเนี่ยดูอ้วนๆหน่อย คู่นี้เป็นคู่รีแมตช์ครับต้นกับปลายอีกแน่นอน ผมยังชอบมวยเคยชนะมาแต่ ต้องผ่าน2ยกก่อนนะเพราะว่าวันนั้นมันเห็นได้ชัดว่าต้นๆนี่โดนหมัดโดนศอกโคงไปเครงมานะครับ ชอบฟ้ามงคลสอโชคมีชัยมุมแดงแต่ผ่าน2ยกก่อนเท่านั้นเผื่อว่ามันโดนกดหล่นก่อนท่านก็ไม่ต้องเสียเงินไงครับ เล่นตอนไหนก็ทันหรอกคู่นี้มันเบียดอยู่แล้ว ยันชิงดำนู่นแหละ แต่ไอ้ยอดมงคลมันมีลูกเก๋านะ สภาพร่างกายเท่านั้นที่ชอบครับชอบท้ายๆนะคู่ที่3ครับ ไอ้แสนวลิตเบนซ์พระราม2 125จะพบกับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลก็เกียรติเพชรอีกตัวหนึ่ง เลทเปิดไอ้เด่นพยัคฆ์ต่อ54เด่นพยัคฆ์ต่อ54 7:10 น.นะครับเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์เช้าวันอาทิตย์นี้ เมื่อเช้านี่ไอ้แสนวลิตมาขาดนะครับมา 124.6 ส่วนไอ้เด่นพยัคฆ์นี่มา 125.8 มาสอบนะครับนะ แสนวลิตตัวนี้ครบเครื่อง กระดูกแข็งป๊อกเลยผ่านมวยดีชื่อมวยมันจะลอยกว่าไอ้แสนวลิตเนี่ย แต่ว่าประเภท สู้จริงก็น่ากลัวอยู่นะครับนะ ไม่สู้นี้มันก็ ทิ้งตัวเป็นอยู่ ล่าสุดแพ้น็อกง่ายมากอ่ะแพ้น็อกไม่งามตามากเลยแพ้น็อกไอ้จอร์ดอ่ะ ไอ้จอร์ดพลันชัยอ่ะ ที่ช่อง5ตอนเย็นน่ะไม่ค่อยสวยแล้ว อาวุธมวยดูคมดีครับเกรดมวยจะลอยๆกว่าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยบางตัวไอ้เด่นพยัคฆ์ยังต่อยไม่ได้เลยที่มันต่อยมาเนี่ย ก็ไปต่อยที่ไอ้ดาบดำอ่ะ ไอ้ยาลาอย่างเงี้ย คนละเวทกันด้วย ธาตุมวยเนี่ยผมมองไอ้แสนวลิตนี่เป็นรองนั่นเรื่องธาตุมวยเนี่ย โดนหนักๆไม่ค่อยดีแล้วล่าสุดแพ้ไม่สวย เอาตรงๆเลย ไปดูไอ้เด่นพยัคฆ์มวยขวาครบเครื่องอาวุธเยอะ ผสมแม่นคมเลยนะไอ้เด่นพยัคฆ์เนี่ย หายไปนานแหละกลับมา3ไฟชนะรวดเลย มวยผู้จัดครับบรรยากาศดีแน่นอน แต่ว่ากระดูกมวย ชื่อมวย มันดูเป็นรองวันนี้ แต่ว่าเรื่องธาตุมวยหัวใจมวยไม่มีเป็นรองครับฟันศอกใส่กันโชะ ไอ้แสนวลิตนี่ หมอบเลยนะครับส่วนไอ้เด่นพยัคฆ์ยืนงงเหมือนไก่โดนลำหักอยู่เนี่ยธาตุมวยหัวใจมวยมันต่างกันอยู่คู่นี้ เป็นมวยที่แพ้นอกยากกว่าแล้วกันแหละไอ้เด่นพยัคฆ์วันนี้ต้องแก้หน้าแก้ตานะครับ ให้ทีมผู้จัดนะไอ้น้องสองคนเนี่ยเอาชัดเจนครับคุณอยู่กับเบอร์หนึ่งอะเรื่องวงการมวยแบบ5ยกเรา5ยกนะ แก้หน้าแก้ตาให้พันศักดิ์อะ เรียกศรัทธาคืนมาหน่อยครับนะ เข้าใจมวยมันแพ้ชนะกันได้แต่ว่าต้องสู้เต็มที่อ่ะ ใส่มันเต็มแม็กหน่อย ไม่ใช่ว่าโหอีหลอกกอกแกกทั้งขี้เกียจทั้งประหยัดอาวุธทั้งหมดแรงมันก็ไม่ใช่อ่ะ กินของบำรุงเนื้อนมไข่เขาไม่ได้กินขวดมันกี่ซ้อนบองประแดกอ่ะ ตระกูลของ ไอ้พยัคฆ์อยู่กับผู้จัดเนี่ยผมพูดตลอดว่าไว้ใจได้ที่สุดตระกูลคำว่าพยัคฆ์เนี่ยไอเด่นพยัคฆ์ไอชาติพยัคฆ์ไอ พยัคฆ์เนี่ย เพราะว่า หนึ่งมันค่อนข้างจะแข็งแรงดี สองอาวุธมันค่อนข้างจะแม่นคมเหลี่ยมตัวไว้ใจได้ถ้าตระกูลพยัคฆ์เนี่ย ค่อนข้างจะไว้ใจได้คู่นี้นี่กระดูกมวย ชื่อมวยมันอยู่ไอ้แสนวลิตมันลอยกว่า แต่ว่าธาตุมวยมันไม่นิ่งหัวใจมันไม่นิ่ง ส่วนสดห้าวผสมแม่นคม มันอยู่ไอ้เด่น พยัคฆ์แล้วก็ธาตุมวยมันก็จะมั่นคงกว่าหัวใจมั่นคงกว่าอย่างที่บอกฟันศอกใส่กันเนี่ย ไอเด่นพยัคฆ์ยืนได้ไอแสนวลิตนี่ยืนไม่ได้นะ คู่นี้รูปร่างเนื้อตัวก็โอ้ ไอเด่นพยัคฆ์ทั้งได้หนาทั้งดูได้ใหญ่อ่ะดูลอยดูเหลื่อมอ่ะ คู่นี้นี่เห็นรูปร่างเนื้อตัวเปลี่ยนใจเลยครับนะ เปลี่ยนใจไปชอบเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับถือว่าเปลี่ยนใจชัดเจนไปชอบเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล มัน ดู ได้หนาได้เหลื่อมกว่าเลยวันนี้อีกอย่างเนี่ยธาตุมวยหัวใจมวยมันนี่แหละ ต้องแก้หน้าให้ ทีมผู้จัดหน่อยนะครับนะน้อง อย่าให้มัน ว้าเหวไปกว่านี้เลยทีมผู้จัด เข้าใจมวยแพ้ชนะกันได้เข้าใจครับแต่ว่าต้องสู้เต็มที่เต็มถังใส่มันเต็มแม็กหน่อยไม่ใช่ทั้งหมดแรงทั้งขี้เกียจ ชัดเจนครับ ไปคู่ที่4ครับ เปลี่ยนใจเลยนะคู่3เนี่ย ไอยอด ET ปตททองทวี133ปอนด์จะพบกับอีสานเหนือโชติบางแสนถือว่าบีบเยอะมากนะไอยอด ET โดนบีบเยอะอยู่ถ้าเวทเนี้ย เลทเปิดยอด ET ต่อ54ยอด ET ต่อ54 7:10 น.นะครับ เมื่อเช้าไอยอด ET เนี่ย เขาก็เขียนกระดานมาเท่ากันแหละแต่ว่ามันมา 133.4 นะครับนะส่วนอีสานเหนือนี่มาพอดี ยอด ET ขวาครบเครื่องครับหมัดศอกพร้อมสวนไอยอด ET นะครับเก่าเก่ากึกกระดูกนี่แข็งป๊อก ผ่านเบอร์ใหญ่ๆมากกว่าเยอะ เพราะมันต่อยเวทใหญ่กว่าเยอะคู่นี้ถึงบอกว่ามันโดนบีบเยอะไงครับ136ถึง140 ปอนด์เนี่ยไอยอดอีทีต่อยช่วงหลังๆเนี่ย วันนี้ก็โดนบีบแต่ว่า4ไฟหลังชนะรวดนะครับฟอร์มโคตรแจ่มนะบักยอดอีที คุ้นชินที่นี่กว่าครับ ต่อยที่นี่บ่อยๆ หัวจิตหัวใจมั่นคงครับนะเป็นมวยแพ้นอกยากเหมือนกันนะไอยอดอีทีเนี่ย ธาตุมวยมันก็ทรหดดีแล้วที่สำคัญมันใหญ่ธรรมชาติใหญ่ธรรมชาติเลยแหละ เหมือนไก่ตีอ่ะไก่ชนอ่ะประกบกันอ่ะได้ใหญ่ธรรมชาติอ่ะ ไปดูอีสานเหนือครับมวยเข่าอาชีพแข็งแรงมากไอ้ตัวเนี้ยในเหนียวนึบ หมัดศอกก็มีพร้อมสวนเหมือนกันนะครับนะไม่ใช่เข่าไม่มีตานะไอ้ตัวเนี้ยมีตานะมีอาวุธอื่นด้วยกระดูกแข็งโป๊กแหละแต่ว่ามันเวทเล็กกว่าเยอะปัญหามันเนี่ย มันต่อย129ถึง130ไม่เกิน131อ่ะ ช่วงหลังๆเนี่ย แล้วก็ไปหากินกลางคืนตลอดไม่ได้ไปจับไมค์ร้องเพลงที่ คาเฟ่หรอก มันไปต่อยวันลุมพินีมา4ไฟหลังเนี่ยชนะ2แพ้2หัวจิตหัวใจดีธาตุมวยมั่นคงเหมือนกันครับอีสานเหนือนี่แข็งแรงนะแต่ว่าปัญหาคือมันเวทเล็ก มันเล็กกับใหญ่ มันก็ปะทะเวทเล็กอ่ะกระดูกดีแต่มันปะทะเวทเล็ก ท่านก็ไปนึกภาพ ไอ้ โฟกัสแอปสันป่าตองมันต่อยยอดอีทีได้ที่ไหนนะมันคนละเวทกันลิบลิ่วอ่ะ ไอ้ยอดอีทีมันก็ต่อยไอ้ อะไรอ่ะเพชรภูไทยนู่นน่ะ คู่นี้คนหนึ่งโดนบีบไอ้ยอดอีทีคนหนึ่งพองขึ้นมาอีสานเหนือ มันคนละเวทกันอยู่อะมวยอะ เอาอย่างง่ายๆครับเบสิกผมอะถ้ายอดอีทีลดแล้วฟื้น คุมไว้แล้วฟื้นมาเนี่ยกว่าจะต่อยเนี่ยมันคุ้นชินเวลานะที่เนี่ย ผู้เห็นภาพครับ138เตะ130 138เตะ130นึกภาพคำนี้ครับ รูปร่างเนื้อตัวมันก็ฟ้องเมื่อเช้าเนี่ย ดูได้ใหญ่เลยอ่ะไอยอดอีทีอ่ะ ปากหัวตัวเท่าแหละความสูงคนอ่ะแต่มันดูได้ใหญ่ อีสานเหนือนี่ ก็เนื้อตัวดีทั้งคู่ครับเนื้อตัวดีทั้งคู่แหละแต่มันใหญ่ธรรมชาติ พูดชัดนะครับ ถ้ามันฟื้นนี่138เตะ130ป่ะ คู่นี้ก็ชอบยอดอีทีปตททองทวีครับนะ ชอบยอดอีทีปตททองทวีใหญ่ธรรมชาตินี่แหละฟัดไปเฟือมาเนี่ย มันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว ถ้ามันฟื้นมาเนี่ย138เตะ130คู่นี้ ครบถ้วนครับ เล่นแล้วก็แต่งตัวกินครับมวยทุกวันเนี้ย เพราะว่า เราไม่ใช่ขาใหญ่เราไม่มีเงินล้านสิไปดันก้องจ้องก้องจ้องสู้เขาทำไมให้เขาดันกันเอง เข้าปุ๊บแต่งกินปั๊บ เราไม่มีเงินล้านไปค้ำหน้าเสือต้องดันอย่างเดียวนี่ นั่นคือวิธีไปหาเงินแล้วสู่สำเร็จรูปการไปหาเงินเข้าครอบครัวเนี่ยผมจะบอกอีกรอบนึงเล่นคู่1คู่2ถ้าได้เงินมา100คู่3ก็เล่น30 บาทคู่4 30 20ถ้ามันพลาดเราก็มีเงิน70เข้าบ้านไม่ใช่ได้มา100ไปใส่คู่สุดท้าย500ปัดตูดเข้าบ้าน แล้วก็จะบอกว่าแพ้หมด ก็ไปเล่นเอาสนุกอะตอนเล่นหน้าบานเป็นจานดาวเทียมเข้าบ้านหน้าเท่าปลดนี่มันก็ไม่ใช่นะครับไปหาเงินนี่เพื่อครอบครัวเรา แล้วมาอยู่กลุ่มพิมพ์ผมนะครับนะ เราจะช่อง8เนี่ยทำกินก่อนเลย สรุปมวยครับนะ หากรักผมเมตตาผมศรัทธานักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตาก็สนับสนุนผมได้ครับกลุ่มลายเสียง300กลุ่มพิมพ์200ช่อง8กินก่อนเลย นะครับกลุ่มเสียงช่อง8ไม่พากนะ คู่ที่1ฉัตรชัยน้อยกับไอเลิฟอินแข็งป๊อกฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงแข็งป๊อกไอฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิง เล่นก่อนเลยมีสิทธิ์กดกันหมอบเอียงกระเทเล่ได้สูง แกหน้าแกตายเขานะมวยผู้จัดผมมองดีกว่าเยอะดูซิมันจะต่อยแบบหมดแรงแล้วก็ขี้เกียจไหม มวยผู้จัดนะ โอ้คุณอยู่กับเบอร์1แบบ5ยกอะ คู่ที่2ฟ้ามงคลกับยอดมงคล ยังชอบมวยเคยชนะมาอย่างไอ้ฟ้ามงคลสอโชคใจแต่ ผ่าน2ยกก่อนนะนั่งนิ่งๆผ่าน2ยกก่อนต้นๆอาจจะวูบวาบ หวบหาบไปก่อนนะ ฟังเอาประโยชน์ครับ คู่ที่3แสนวลิตกับเด่นพยัคฆ์เปลี่ยนใจชอบเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลมันดูได้หนาได้ใหญ่ แล้วก็ธาตุมวยมั่นคงกว่านะครับ คู่ที่4ยอดอีทีกับอีสานเหนือ ชอบ ยอดอีทีปตท.ทองทวีใหญ่ธรรมชาติใหญ่ธรรมชาติ ถ้าบีบแล้วลดแล้วฟื้น138เตะ130เนี่ยมันใหญ่ธรรมชาตินะครับ ครบถ้วนครับสรุปมวยวันนี้ก็คือชอบ แดง แข็งโป๊กชอบแดงแต่ผ่าน2ยกก่อนคู่ที่2คู่ที่3เปลี่ยนใจไปชอบน้ำเงินคู่ที่4ชอบแดง ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ